เคล็ดลับที่ผู้หญิงฉลาดนะคะ มักจะใช้กันแล้วทำให้ผู้ชายไล่ล่าหรือวิ่งตามเธอ คุณต้องเข้าใจนะ ถ้าอยากเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและมีเสน่ห์โอเคไหม ข้อแรกเลยเล่นหูเล่นตาแบบเบาๆ การที่เราเป็นผู้หญิงเราจะแข็งทื่อแบบเหมือนท่อนไม้ไม่ได้นะ คุณจะต้องรู้ว่าการยั่วยวนเล็กๆน้อยๆทำให้ผู้ชายรู้สึกเคลิ้มกับคุณทำยังไง เพราะฉะนั้นการเล่นหูเล่นตาเนี่ยแค่มองคำพูดจริตคำพูดอะไรพวกนี้นะคะ มันมีผลต่อ energy ต่อความรู้สึกของผู้ชายมากๆเลยนะ ซึ่งการที่เราเล่นคำหรือว่าสัมผัสเบาๆ การที่คุณจะไปสัมผัสเขาเบาๆอ่ะต้องเข้าใจว่าคุณต้องสนิทกับเขาสักระยะหนึ่งโอเคไหม คือสนิทพอสมควรน่ะ สิ่งเหล่านี้เวลาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสัมผัส เรื่องคำพูด เรื่องการเล่นหูเล่นตา มันจะกระตุ้นอารมณ์ของผู้ชายทำให้เขารู้สึกว่าเขาโหยหาคุณ เขาชอบคุณ ดังนั้นนะคะ การที่เราคุยกับใครก็ตามแต่ ถ้าคุณรู้สึกว่าเออคนนี้ฉันอยากจะแบบชอบเขาอะฉันอยากให้เราคบกันอะไรประมาณนี้มันจะต้องถ่ายทอดมาในเรื่องของ emotional ในเรื่องของอารมณ์ คุณจะต้องทำเป็นโอเคไหมสเต็ปถัดไปข้อที่2คือสร้างความประทับใจด้วยความฉลาด สร้างความประทับใจด้วยความฉลาดในเรื่องของผู้หญิงมีอะไรบ้าง คือแสดงให้เขาเห็นว่าคุณเองอะฉันไม่ใช่แค่สวยนะ แต่ฉันมีสมองฉันมีความฉลาดนะคะ คุณต้องแสดงในเรื่องพวกนี้ สิ่งเหล่านี้เขาจะสัมผัสได้จากอะไร อย่างเช่น จากในเรื่องของความคิดเห็นนะคะ ความคิดเห็นของคุณที่แสดงออกมาเนี่ย มันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน มันเข้าไปถึงสมองความคิดของคุณแล้ว มันไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกของคุณแล้ว แต่มันในเรื่องของ knowledge นะคะ ในเรื่องของความรู้ ในเรื่องของสมองคุณแล้ว ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องพัฒนา คือพัฒนาความรู้ เหมือนที่โค้ชเชมก็สอนคุณอยู่ตลอดเวลา โอเคไหม สเต็ปถัดไปข้อที่3นะคะ ให้อิสระโดยไม่กดดันนะ อันนี้ผู้หญิงฉลาดและผู้หญิงที่เล่นเกมความสัมพันธ์เป็น ที่ผู้ชายวิ่งไล่ล่าตามและติดน่ะ เธอรู้ว่าเธอจะต้องให้อิสระแก่เขา แล้วไม่กดดันเขามากเกินไป ถ้าคุณให้เขารู้สึกว่าเขายังเลือกได้ เขาจะเลือกคุณไม่ใช่ว่าเอาอะไรไปใส่ใส่ใส่เขาแล้วทำให้เขารู้สึกอึดอัดไม่ แต่ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขามีอิสระแบบไม่กดดันค่ะ เขาจะเลือกอยู่กับคุณ ธรรมชาติของผู้ชายเนาะ เลือกอยู่กับอะไรที่สบายใจ เลือกอยู่กับอะไรที่แบบมันรู้สึกผ่อนคลาย ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่สวยแล้วฉลาดเนี่ย อันนี้ยิ่งแบบเทใจให้คุณหมดเลย แล้วนิสัยของคุณ คุณรู้ว่าคุณจะปฏิบัติยังไงเนี่ย นี่ยิ่งใช่เลย โอเคไหม ทีนี้นอกจากสิ่งเหล่านี้ที่โค้ชเชมบอกแล้ว สิ่งที่เป็นที่ดึงดูดในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของ energy ในเรื่องของพลังงาน สิ่งที่โค้ชใส่อยู่นะ